หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้ตอนกลางคืนนะครับ แล้วลืมปิดเครื่องนะครับผม หรือปล่อยให้เราโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็อยากให้เครื่องปิดเองอัตโนมัตินะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการตั้งค่าให้ Windows นะครับผม ปิดเครื่องอัตโนมัติแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่ม ไม่ต้องใช้ความรู้ทางด้านเทคนิคเลยครับ ส่วนรายละเอียดและวิธีการทำอย่างเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ไปดูกันในคลิปได้เลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีตั้งเวลาปิดเครื่องอัตโนมัติใน Windows กันนะครับ ซึ่งเหมาะมากกับคนที่เปิดเครื่องทิ้งเอาไว้ แล้วอยากให้มันปิดตัวเองนะครับผม หรือใช้ได้ทั้งตอนดูหนังโหลดเกม หรือแค่กันลืมเท่านั้นนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ไว้ได้เลยนะครับผม วิธีแรกนะครับใช้ Task Scheduler นะครับ ตั้งเวลาให้ปิดเครื่องนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้มาตรงที่ช่อง Start ตรงนี้นะครับผม แล้วพิมพ์คำว่า Task Scheduler นะครับ T A S K ขอไปครับ T A S K นะครับผม Task Schedule มันมาแล้วนะครับ พิมพ์แค่นี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นกด Run as admin ได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เรามาช่องด้านขวามือนะครับผม ตรงหัวข้อ Create Basic ตรงนี้นะครับผม Task ตรงนี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อได้เลยครับ อาอาจจะเป็นชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็น Auto Shutdown แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นกด next ได้เลยครับ เมื่อเรากด next เข้ามาแล้วนะครับมันจะให้ช่วงเวลาที่เราสามารถตั้งได้นะครับผม ในส่วนนี้นะครับ daily นะครับก็คือทำงานทุกวันนะครับ เลือกเวลาที่แน่นอนได้นะครับ เช่น เก้าโมงทุกวัน สี่ทุ่มทุกวันอะไรแบบนี้นะครับผม weekly ก็คือทำงานทุกสัปดาห์นะครับ เราสามารถเลือกวันในสัปดาห์ได้ครับ เช่นจันทร์ถึงศุกร์และเวลานะครับผม monthly ก็คือเดือนนะครับ one time ก็คือเราสามารถทำงานแค่ครั้งเดียวครับ กดปุ๊บมาจะรันแค่ครั้งเดียวเลยนะครับ จะไม่มีวันอื่นต่ออีกนะครับผม When the computer start นะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าเมื่อเราคอมพิวเตอร์เปิดมาแล้ว เราให้อีกกี่ชั่วโมงปิดเครื่องอะไรประมาณนั้นนะครับ เช่นเรากดตรงนี้ไปเนี่ย เราตั้งเวลาปุ๊บ เราก็ทำงานของเราไปเรื่อยๆ อาจจะใส่กำหนดว่าอีกสักห้าชั่วโมงปิดเครื่องอะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนนี้ก็คือ when I log on นะครับ ก็ทำงานลักษณะเดียวกันนะครับ เหมือน log on log on เข้ามาแล้วก็จะเริ่มรันเวลานั่นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับทำงานเมื่อมีเหตุการณ์เฉพาะนะครับผม หรือถูกบันทึกเป็นอีเวนต์อะไรอย่างนี้นะครับ เช่นมันจะให้ใส่เงื่อนไขนะครับว่าทำอะไรถึงค่อยปิดเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่อันนี้ผมจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับ จะเอาเป็นแบบตั้งให้ดูแค่ครั้งเดียวแล้วกัน เพราะผมไม่ได้ใช้ประจำอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครใช้เป็นวันก็สามารถทำแบบนั้นได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะเลือกตรงนี้นะครับ เป็น one time ก็คือครั้งเดียวนะครับ กด next ได้เลยครับ คือกำหนดวันนะครับว่าจะให้ปิดเครื่องตอนกี่โมง อันนี้ผมวันที่ เจ็ด ตอน สี่ทุ่มยี่สิบนะครับ อาจจะเป็นสัก เที่ยงคืนแล้วกัน สองสาม ห้าเก้า อะไรแบบนี้นะครับ ห้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กด next ได้เลยครับ หลังจากนั้นเลือก start a program นะครับผม กด next ครับ คราวนี้ ในช่องโปรแกรมสคริปต์ตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า shutdown นะครับผม แล้วก็ในช่อง add argument ตรงนี้นะครับ ให้ใส่ ประโยคนี้ลงไปนะครับ s เว้นทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ f t แล้วก็ศูนย์ครับ จากนั้นกด next และ finish ได้เลยครับ คอมจะดับตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับ ของวันที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็กด finish ได้เลยครับ เท่านี้นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนก็จะปิดตัวเอง อัตโนมัติตามเวลาที่ตั้งเอาไว้แล้วนะครับผม โอเค แต่ว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายทำคลิปต่อนะครับ จะไม่ได้จะสั่งปิดเครื่องนะครับ วิธีการจะลบที่เรา สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้ปิด หรือว่าเพื่อไม่ให้ ดับเครื่องอัตโนมัตินะครับ เวลาเพื่อนๆอาจจะใช้แบบดับทุกวัน ปิดเครื่องทุกวันอะไรประมาณนี้นะครับ จะยกเลิกนะครับ ก็สามารถกด disable แค่ตรงนี้ได้เลยครับผม มันก็ไม่รันแล้วนะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือของผมก็ตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า คอมก็จะไม่ดับแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าอยากเอาชัวร์เลย ลบเลย ลบทิ้งเลยก็สามารถ delete ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ เป็น disable ก็พอครับ แค่นี้มันก็จะไม่ลบ มันก็จะไม่ปิดเครื่องแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบอยากเออปิดเครื่องกันกันพลาดอย่างเงี้ย สร้างไว้ว่าให้ปิดเครื่องตอนเที่ยงคืนทุกวันใช่ไหมครับ ก็แค่ disable ไว้ก็พอ คนไหนจะใช้อีกก็กด enable ไปแค่นั้นเองครับผม แค่นี้มันก็จะดับเครื่องให้อัตโนมัติตอนเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมขอ disable ไปก่อนละกัน ไม่ได้ใช้นะครับ โอเคครับ ต่อมามาดูวิธีที่สองนะครับ การใช้คำสั่ง ซี เอ็ม ดี หรือสร้างปุ่มลัดนะครับ ถ้าอยากตั้งเวลาปิดเครื่องแบบง่ายๆด้วยคำสั่ง เราสามารถใช้ ซี เอ็ม ดี หรือสร้าง shortcut ได้ครับผม วิธีการก็ง่ายๆครับ มาตรงช่องค้นหาตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี ครับ แล้วก็กด run as admin ตรงนี้นะครับผม เราสามารถพิมพ์ประโยคนี้ลงไปได้เลยนะครับ shutdown s H U T D O W N นะครับผม แล้วก็เว้นทีหนึ่งครับ ลบ s ครับ เว้นทีหนึ่งครับ ลบ t ครับผม แล้วก็จำนวนวินาทีนะครับ อันนี้ผมจะให้สักอีกชั่วโมงหนึ่งดับแล้วกันนะครับ ผมก็จะใส่เป็น สามพันหกร้อย นะครับ ก็คือเอาง่ายๆอีก สามพันหกร้อย วินาที คอมพิวเตอร์ผมจะดับเครื่องนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกดกันครับ กด enter ได้เลยครับ อ่าขึ้นมาด้านขวามือแล้วนะครับว่าอีก หกสิบ นาทีคอมพิวเตอร์ของเราจะ shutdown นะครับผม เท่านี้เลยนะครับ ก็ จะ คอมพิวเตอร์ของผมก็จะดับไปในอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับผม โอเค แต่ถ้าอยากยกเลิกอ่ะเรายังทำงานไม่เสร็จนะครับ ก็ง่ายๆครับ เข้ามาเหมือนเดิมครับ ตรงช่องค้นหานะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม ดี ได้เลยครับ ขออภัยครับ ช่องค้นหานะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม ดี ครับ คลิกขวานิดนึงครับ Run as admin นะครับ ผมจะยกเลิกนะครับ พิมพ์คำว่า shutdown นะครับ แล้วก็ลบ a ครับ ทุกคำสั่งที่ผมพิมพ์เอาไว้ในแต่ละหัวข้อนี้ผมจะทิ้งเอาไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างด้วยนะครับ สามารถ copy ไปวางได้เลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์เองก็ได้นะครับ กด enter ไปเห็นไหมครับ log off in cancel แล้วนะครับ ก็คือง่ายๆคอมพิวเตอร์ผมจะไม่ดับแล้วนะครับ โอเค ผมจะให้มันง่ายกว่านี้อีกนะครับ ด้วยคำสั่งพวกนี้นะครับ เราจะทำเป็น shortcut เลยแล้วกันนะครับผม มาตรงที่ desktop หน้าจอนะครับ กด new ครับ แล้วก็ text document นะครับผม ผมจะไปสร้างคำสั่งเมื่อกี้กันนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ shutdown ครับ U T D O W N นะครับผม แล้วก็ S เว้นทีหนึ่งครับ แล้วก็ T แล้วก็สามหกศูนย์ศูนย์นะครับ วิธีการเซฟก็ save as นะครับ ผมเอาเป็นที่ desktop หน้าจอแล้วกันนะครับ เวลาใช้งานจะได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าปิดเครื่องแล้วกันนะครับ หรือแล้วแต่ shutdown อะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนนะครับ ผมเอาเป็น shutdown แล้วกัน แล้วก็ dot cmd ครับผม อ๋อเป็น dot bat ครับขออภัยครับ dot bat นะครับ กด save ครับ อ่ามาจะได้อันนี้แล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็เหมือนเดิมครับ กดที่ขวานะครับ กด run as admin ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ วิธีสุดท้ายนี่ง่ายที่สุดเลยนะครับ สามารถ สั่งได้ทันทีเลยนะครับ อันนี้อีก หกสิบ นาทีคอมพิวเตอร์ผมก็จะปิดเครื่องแล้วนะครับ ส่วนวิธีการยกเลิกก็เหมือนกันครับทำเหมือนกันเลยครับ คลิกหน้าจอครับ ใช้คำสั่งเดียวกันนะครับอ๋อเดี๋ยวผมใช้นี้ก็ได้ มันสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ S H U T D O W N นะครับ แล้วก็เว้นทีหนึ่งแล้วก็ A ครับ กด Save ครับ ตอนนี้เป็น Save As ครับ แล้วก็ไว้ที่ Desktop นะครับ Cancel แล้วกัน Cancel shutdown นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ dot bat ครับ ก็คือเป็น bat file นะครับ กด save ครับจะได้ สอง อันแล้วนะครับ เช่นเวลาผมจะใช้งานใช่ไหมครับ ขอ cancel ไปก่อนทีนึง อ๋อ ขออภัยครับ ลืม run admin ครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ run as admin ครับ ยกเลิกแล้ว วิธีการใช้งานเช่นผมโหลดอะไรเสร็จไม่รู้แหละ ผมอีกสักชั่วโมงหนึ่งผมจะปิดเครื่องละ ผมก็ทำเหมือนเดิมครับ อันนี้ run as admin ครับ อีกหนึ่งชั่วโมงคอมพิวเตอร์ผมดับครับ ยกเลิกก็เท่านี้เองครับ แค่นี้เองครับผม วิธีทั้งหมดนี้นะครับ ก็สามารถช่วยให้เราควบคุมวิธีเปิดและปิดคอมพิวเตอร์ของเราได้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราทำงานข้ามคืน หรือไม่อยากให้เครื่องทำงานทิ้งไว้โดยไม่จำเป็นนะครับ อ้อผมทำคลิปให้คอมพิวเตอร์เปิดเครื่องอัตโนมัติไปแล้วนะครับ ยังไงผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับ ไปสามารถดูวิธีเปิดเครื่องอัตโนมัติได้ที่คลิปนั้นได้เลยนะครับ ส่วนวิธีส่วนคลิปนี้เป็นวิธีการปิดเครื่องโดยอัตโนมัตินะครับ โดยกำหนดเวลานะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ หรืออยากรู้เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ เกี่ยวกับ Windows นะครับผม หรือแม้แต่เรื่องออนไลน์อื่นๆทั่วไปนะครับ ก็กดติดตามช่องนี้กันเอาไว้ด้วยเลยนะครับ รู้มากออนไลน์ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้จบแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ